านไปเลยเนาะพี่เนาะ อืมเพราะว่าวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะฮะที่แบบว่าได้ฤกษ์งามยามดีในการที่เราจะบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์ Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรัก ซึ่งพวกเราก็ฟูมฟักกันมาหลายเดือนนะคะก็มั่นใจมากว่าซีรีส์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จแน่นอน
พล็อตเรื่องค่ะพอ spoil ได้ไหมคะว่าเล่าถึงเรื่องอะไร
ได้ค่ะ ก็พล็อตเรื่องสำหรับปั่นไปให้ถึงรักนะคะ พวกเราก็จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวนะเป็นครอบครัว Modern Family เราจะเคยเห็นคำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ยในในประเทศเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ แต่หนังซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราจะเล่าความสมบูรณ์ในอีกรูปแบบหนึ่งของคำว่าครอบครัว เพราะฉะนั้นก็จะเล่าเรื่องราวของ สามสี่ พี่น้องที่แน่นอนทุกคนเนี่ยกว่าจะไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองวางไว้เนี่ยมันก็จะมีล้มลุกคลุกคลานมันก็จะเปรียบกับการหัดขี่จักรยานนะคะว่าในการที่เราจะขี่จักรยานไปถึงเป้าหมายได้ เหมือนกับเราทุกคนใช้ชีวิตไปถึงเป้าหมายได้เนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรค แล้วพวกเขาเนี่ยก็จะใช้ความรักความอุ่นในครอบครัวนะฮะในการที่จะประคับประคองแล้วก็ผลักดันให้ถึงเป้าหมายได้ทุกคนค่ะ
ได้เลยค่ะวางเลยค่ะ
มาลูกมา บังไหมลูก ไม่บังเนาะ
ค่ะ
พี่ก๊อฟย้อนขอย้อนถามงานทีมผู้จัดหน่อยได้ไหมฮะ
อ่า
กับโปรเจกต์นี้เป็นไงฮะ
ก่อน
มาครับพี่เพียมาขยับ
อ่าพี่มาพี่มา
โอเคครับที่ที่มาของโปรเจกต์นี้ก็คือเอ่อผมก็ เอ่อต้องต้องแบบว่าก่อนอื่นนะครับ เราได้โจทย์มาเราอยากว่า อยากทำอยากทำแบบว่าซีรีส์ที่มันรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ฮิวใจคน แล้วก็เกี่ยวกับเอ่อกีฬาแล้วก็กีฬานิดหน่อยแล้วก็ modern family ครับแล้วก็ใดๆโจทย์ของผมเนี่ยถ้าเหมือนเรื่องนี้เราทำซีรีส์วายเรื่องแรกแล้วก็เอ่อก่อนที่จะทำซีรีส์วายเรื่องนี้รู้จักกับพี่เล็กน้อยพี่เล็กน้อยเนี่ยก็คือเป็นถือว่าเป็น ปรมาจารย์ในด้านวงการบันเทิง ผลงานแม่ทุกเรื่องคือดังหมด ทีนี้เราก็มาคุยกันมารวมตัวกันปุ๊บโจทย์ของผมคือเราอยากได้นักแสดงหล่อๆ จุดเลยคือคือตอนแรกคือถ้านักแสดงไม่หล่อเราก็จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะบอกว่าเชื่อไหมว่าเราเรา list มานั้นอ่าตัวนายเอกเราจะนึกถึงคนแรกคือคือตี๋-ธนพลไม่มีใครหล่อเกินเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ขวัญใจ
ดาราช่องสามคนไหนหล่อแล้วก็จักรยานก็ต้องเป็นน้องมาสุอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแล้วก็ได้น้องต้าน้องอาร์ตมาเสริมทัพมาอะไรกันแล้วก็แดนนี่น้องวินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ส่วนแดนนี่วินจะเป็นเด็กในสังกัดอยู่แล้วเลยเอามาเสริมๆกันก็เลย ก็เลยเป็นก็เป็นซีรีส์วายที่ที่เราบอกว่าคือถ้าเราตั้งใจว่าคือถ้าไม่ดังเราไม่ทำเพราะฉะนั้นเราก็เลยอันดับแรกต้องเลือกดาราที่ที่ดีๆอะครับจนจนอย่างที่บอกฟูมฟักมาจนพร้อมเปิดกล้องทุกอย่าง feedback ดีเอ่อไม่ว่าจะเป็นลิขสิทธิ์ต่างประเทศเราพูดได้ไหม
งานอีเวนต์ต่างๆ
เออ
ก็ก็ได้ได้ผล เรียกว่ามีกระแสตอบรับเข้ามาดีมากก่อนละครที่จะเปิดกล้องด้วยก่อนซีรีส์เปิดกล้องก็ถือว่ากระแสเข้ามาเท่านี้เราก็ดีใจแล้วค่ะ
อ่า ครับผม
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเราคร่ำหวอดในวงการซีรีส์วายและทำดังมาหลายเรื่อง
ค่ะ
เรื่องนี้มันมันดังมันจะดังได้ยังไงฮะ
คือ <coughs> อ่ะเรื่องนี้จะดังได้ยังไงคะคือเรื่องที่จะดังได้เนี่ยคือนักแสดง
อ่า
นักแสดงหกคนเนี่ยพี่ว่าทุกคนมีเคมีที่ลงตัวเข้ากันมากโดยเฉพาะพี่มาสุกับพี่ตีเนี่ยคือพี่มาสุนี่ไม่เคยลงซีรีส์วายเลยแต่เราลองมาทำแบบว่าลองเอ้ยลอง casting ดูลอง fitting หรือลองอะไรต่างๆคือเคมีเคใจคือเราดูแล้วเราอายเราเขินอ่ะคน
อ่า
เออ
นี้ไม่มีแฟนเลยอยากมีแฟนเลย
<laughs> อ่าเรื่องจริง
แล้วเราก็ดูจากกระแสที่ปล่อยไปทั้ง pilot ต่างๆอะไรเงี้ยยอดวิวซึ่งมันผลตอบรับดีแล้ววันนี้ก็มีแฟนคลับมีลูกค้าทั้งไทยและต่างประเทศเข้ามาเข้ามาติดต่อกันอยู่เรื่อยๆก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะประสบความสำเร็จรวมทั้ง ตัว story เราก็ดีด้วยและที่สำคัญคือจะประสบความสำเร็จได้นอกจากดาราบทต่างๆดีแล้ว พี่ก็ขออวยให้ผู้กำกับท่านนี้ค่ะที่เราไว้วางใจมากเพราะฉะนั้นจะ ก็คือคิดว่าปัจจัยน่าจะครบนะคะในการที่จะดันซีรีส์เราไป ให้ถึงฝันของเราได้
เหตุผลที่เลือกมาสู่กับตี เพราะอะไร
คุณเลยคุณ
ทำไมต้องเป็นสองคนนี้
ผม ผมเป็นคนที่เลือก cast เองเนาะคือคือผมทำงานอยู่กับช่องสามมาหลายปีแล้วเราก็จะแบบอ่ะซีรีส์เราจะ on ช่องสามเราก็ต้องให้เกียรติช่องเขาเนาะก็คือแบบคู่หนึ่งเนี่ย ก็คืออย่างที่บอกนะโจทย์คือหล่อหล่อละมุนหล่อเรารู้ว่าบทพระเอกจะเป็นยังไงมันก็ มันก็มันก็มองใครไม่ได้อะตอนแรกคือตี๋-ธนพลมันมันมา choice เลยว่าต้องดิวน้องคนนี้มาเล่นให้ได้ส่วนน้องมาสู่ก็เคยเคยร่วมงานกันในเอ่อเด็กผมไปเล่นในละครเรื่องหมอหลวงก็จะเห็นมาสู่เขาก็จะแบบหล่อแพงหล่อแบบมันแพงน่ะเด็กคนนี้มันมันมันแพงมันละมุนมัน มันถ้าเขามาเล่นซีรีส์วายให้เราเรื่องแรกมันน่าจะเป็นอะไรที่ฮือฮาวันที่น้องแบบ พี่พี่เบิ้มบอกว่าน้องตอบรับอ่ะโอ้โหแบบทางเราดีใจมากเราก็แบบเอาแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยครับก็จนอย่างที่บอกก็คือตอนนี้ทุกอย่างแบบลงตัวมาก happy มากแบบเอ่อทั้งลิขสิทธิ์ต่างประเทศตอบรับทั้งลูกค้างานแฟนมดแฟน fan meet แฟนชายต่างประเทศค่อนข้างจะตอบรับดีก็คือน่าจะ น่าจะน่าจะก็น่าจะดังอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้มีหลายมีหลายประเทศไหมฮะ
มีมีกี่ประเทศนะ
ลิขสิทธิ์สิบสอง
ที่ที่
ตอบรับแล้ว
ประเทศ
อ่าที่หลาย ๆ ประเทศ
ลิขสิทธิ์สิบสองประเทศ
แต่เราก็อุบอิบไว้ก่อน
สองประเทศ
อ่า
อุบอิบไว้ก่อนเนาะเออ <laughs> นิดนึงนิดนึงเนาะ
งั้นข่าวย้อนกลับมาที่พี่ก๊อฟอีกทีนึงฮะ
อ่ะพี่ก๊อฟ
พี่ก๊อฟทำไมดีอ่ะในฐานะผู้กำกับ
เอาไหม
ค่ะ
ผู้คร่ำหวอดวงการซีรีส์วาย
คะ
ได้ cast นี้มาเป็นไงฮะทั้งเซตหกคนเนี่ย
จริงๆก็ทำซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะฮะบอกเลยพอได้ cast มาปุ๊บเนี่ยปังแน่นอนหลังจากดูหน้า
ลุ้นไหมครับลุ้นไหมฮะ
คือคือมันไม่ใช่หน้าอย่างเดียวเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าน้องๆนักนักแสดงกลุ่มนี้มีความสามารถ
อืม
มันไม่ต้องมาแบบว่าปั้นการแสดงกันใหม่เราไม่ต้องไม่อ่าไม่ไม่ต้องใช้เวลากับการปั้นการแสดงแต่ว่าทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันความเข้าใจบทและประสบการณ์แสดงที่สุดยอดอยู่แล้วนะอย่างน้อยของเราเนี่ยก็มั่นใจเพราะว่าไม่ใช่เด็กใหม่ที่ต้องมาแบบฝึกการแสดงแต่ทุกคนเก่งแบบเล่นเก่งกันมาหมด
อืม
อืมอืมอืม
แล้ว จาก pilot เนี้ยเรา pilot ถ่ายสองวันแต่ว่า location มันเยอะมาก เราเรียกว่าวิ่งเนาะวิ่งสี่คูณร้อยในการถ่าย ซึ่งปรากฏว่าทุกคนพอไปอยู่ในหน้าเซตปุ๊บก็ action ปุ๊บก็ได้เลยทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจฮะว่าซีรีส์เรื่องนี้ปังแน่ๆน้องทั้งน้องต้าน้องอัสน้องมาสุน้องตีน้องแดนนี่น้องวินก็แล้วก็ทุกๆคนนะฮะเต็มที่กันแน่นอน
ดึงเคมีเคใจออกมาอย่างไงฮะจากแต่ละคู่
อ่าอ่า
เรื่องการดึงเคมีนี่นะมันก็เป็นอะไรที่เราทำคนเดียวไม่ได้อะมันต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของน้องๆด้วย
เออ
นะเราเราก็มั่นใจว่าน้องตีมาสุเนี่ย มีความร่วมมือร่วมใจตั้งแต่วันที่เขาเจอกันวันแรกที่เราเอ่อมาเวิร์กช็อปกันอย่างเงี้ยเราก็เห็นเคมีเคใจมันเป็นธรรมชาติอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องแบบไปกำกับไม่ต้องไปบิ้วไม่ต้องไปบอก แต่ว่าน้องมาพร้อมกับความตั้งใจ แล้วเราก็เลยเห็นเคมีเคใจที่เป็นแบบเป็นธรรมะมากๆ ธรรมชาตินะ
เกือบไปบวชแล้วเมื่อกี้
นะ เกือบไปบวชแล้วเกือบเกือบจะเข้าวัดกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมั่นใจว่าน้องๆเนี่ยมีเคมีที่สุดยอดแน่นอน
อืม
สิ่งที่พี่ก๊อฟคาดหวังจากน้องๆค่ะทุกคู่เรา อยากได้อะไรจากน้องในการแสดงในการนำเสนอเรื่องนี้ออกมา
โหสิ่งที่คาดหวังเราเราว่าตอนนี้เราได้แล้วตั้งแต่ยังไม่เปิดกล้องก็คือได้ใจนะฮะเพราะว่าเรารู้ว่าการทำงานกำกับซีรีส์เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใจจากนักแสดงอ่ะมันยากที่เราจะได้งานที่ดีออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ใจของนักแสดงมามาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเอ่อทำงานร่วมกัน เราก็หาวิธีทำงานร่วมกันที่เราทุกคน happy แล้วผลงานก็จะออกมาดี เพราะฉะนั้นตอนนี้เราว่าเราพร้อมเปิดกล้อง เพราะว่าใจพวกเราพร้อมมากค่ะ
พร้อมปั่นเนาะพร้อมปั่น
อืม
อ่ามาสู่ครับ
มาที่นักแสดง
มาค่ะ
อ่าไม่ต่อมานักแสดงมาเลยลูกมา
ครับทีละคู่ทีละคู่เลยครับ อ่ะมาสู่กับตีจ้ะยังไง
ครับ
เป็นไงบ้างคู่เราการทำงานร่วมกันครั้งครั้งแรกไหมคะ
ครับผม ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกครับ
จริงก็เคยเจอกันที่ช่องอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแต่ก็ยังไม่ได้เคยได้
เจอกันแวบๆเนาะ
ใช่เดินผ่านสวนกันในตึก
ครับ ใช่ ใช่สวนสวนสวนกันบ้างครับ แล้วก็
ครับผม
ครั้งนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันครั้งแรกกันแบบจริงจังครับ ก็ตั้งแต่ตอนถ่าย pilot ก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดีครับ
ดีเนาะ
ใช่ครับ รู้สึกว่าแบบเออเรา เราเคมีเราเข้ากันไวมากครับด้วยความที่ที่มาสู่เองก็มีประสบการณ์มาแล้วจริงๆก็ผ่านเรื่องวายมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับทำให้การทำงานของเราแบบค่อนข้าง
อ่า
flow แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อมีการสื่อสารทางด้านความรักความสัมพันธ์ของตัวละครของเราได้ได้อย่างดีครับ แล้วก็คู่ของตีเองเนี่ยก็จะเป็นความรักกับเกี่ยวกับ เอ่อคุณหมอที่จะต้องมารักษาคนที่มีปัญหาทางใจ
อ่า อ่
อ่า
อ่าอย่างตีก็แบบมีปัญหาทางใจ
า
ซึ่งตีคิดว่าเอ่อสาววายทุกคนก็น่าจะรู้สึกอบอุ่นไปพร้อม ๆ กับตัวละครของเราครับผม แล้วก็ส่วนคู่อื่นก็จะมีความแซ่บแล้วก็ดุเดือดให้ทุกคนได้แบบ
อ่ะ
ได้แบบฟินแน่นอน
เธอบอก spoil spoil อย่างนั้นเลยเหรอ
spoil เลย
ทั้งเซ็ตทั้งดูเดือดเหรอ
คือเรียกว่าของเราสามคู่นะครับจะเป็นความรักที่อ่า
อ่า
จุดเด่นไม่เหมือนกันอ่า
อ่า
คู่หนึ่งเขาแซบ
อ่า
คู่หนึ่งของเราโรแมนติกอ่าอีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นแบบดราม่าไฟดุเดือดอะไรเงี้ย
อ่า ดูดูเดือดเลยเหรอ
อ่า
อ๋อ
แสดงว่าครบ
อันนั้น
ครับ
รถเรื่องนี้ทุกคู่ทุกทุกคู่จะเป็น
ครบรถ ทุกคู่มีหลายหลาก
ใช่
story แบบหลาก
หลายรสชาติ
ใช่ครับใช่หลากหลาย
หลาย
แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมีปมเป็นของตัวเอง ซึ่งต่างคนก็ต่างจะมาแก้ไขซึ่งกันและกันแล้วก็มาเติมเต็มกันครับ คิดว่าสาววายก็น่าจะดูแล้วก็อบอุ่นไปพร้อมๆกับพวกเราครับ
งั้นเดี๋ยวงั้นเอามาทีละคนก่อนแนะนำตัวก่อนรับบทเป็นใครยังไงอะไรไง
ครับ
มาสุครับ
พี่มาสุ
เอามาสุ
ครับผมอ่ามาสุนะครับรับบทเป็น นับหนึ่งนะครับผมเป็นคุณหมอจิตแพทย์นะครับแล้วก็ได้มาเจอคนไข้ประหลาดประหลาดคนหนึ่งนะฮะ
อ่า อ่า
อ่า
ซึ่งถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ด้วย
ประหลาดประหลาดแล้วหล่อไหม
ก็รออยู่
เอ้ย
ถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้ด้วย
อ่า
นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมเพราะอะไรแล้วเราจะ
ครับ
อ่า
แก้ไขตรงเนี้ยเขายังไง
การเป็นหมอที่ต้องรักษาใจคนไข้เป็นไงฮะ
ครับ
เออผมชอบนะ
เออ
ผมชอบเรื่องนี้มัน
อืม
มันน่ารักเนาะ
เออ
อ่าฮะ
เออมันน่ารักครับ
อ่ะคนไข้อย่างตีตีรับบทเป็น
ผมก็รับบทเป็นสายลมนะครับ เรียกว่าเป็นผู้ป่วยดีกว่าครับ เพราะว่ามี อ่าประสบอุบัติเหตุตอนเด็กๆนิดหน่อย จึงทำให้เป็นโรคแบบว่าทางใจ
อ่า
ครับผม แล้วก็ไม่สามารถสัมผัสใครได้ ไม่สามารถสัมผัสแบบผู้ชายได้อะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำให้
จริงหรือเปล่า
ใช่ก็เลยแบบว่ามีการอาการกลัว panic อะไรเงี้ยครับ
อ่า กลัวกลัวผู้ชาย
ใช่จนมาเจอคุณหมอท่านหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเห็นถึงปัญหาของเรา แล้วก็อยากให้เราหายจากโรคซึ่งตัวของเราเองก็อยากจะหายจากโรคนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็จะมีความสัมพันธ์กันว่าทำยังไงถึงจะรักษาได้ครับผม
อ่ะมาเดนี่
ครับ
ครับผม
เดนี่รับบทเป็น
ครับผม
แซบแซบอันนี้
นี่เลยลูก
อ่าเดี๋ยวขยับขยับ
แล้ว แล้ว
อ่า
ขยับมาเลยขยับมาเลย
ผมตอนนี้รับบทเป็นสกายครับผม
อ่า
ก็ในเรื่องจะอยู่ในคู่กับนาวาครับ
ครับผม
ก็อ่าจริงๆตัวของสกายเนี่ยจะทำงานเป็นหนุ่มบาร์โฮสครับผู้ที่ผิดหวังในความรัก แล้วก็ไม่เชื่อในความรักเลยจนได้มาเจอกับตัวนาวาที่เขามา ทำให้หัวใจเราฟูอีกครั้งหนึ่งใช่
อ่า
ครับผม ครับผมก็ผมวินครับผมรับบทเป็นนาวาครับผมเป็นหนุ่ม
อ่าฮะ
production ครับผม
อ่า
จนวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นกับเราจนทำให้เราไปเที่ยวบาร์โฮส
อ่า
ใช่ครับผมแล้วก็พอเขาเข้ามาในชีวิตเรามันทำให้เอ่อชีวิตเราที่ผ่านมา เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็น
หลัง
เป็นหลังมือเลยครับ
หนุ่มหนุ่ม production เจอกับหนุ่มบาร์โฮสเป็นไงฮะ
โอ้
โอ้ยอะไรอะไรมันหลอมรวมเข้ามาหากันเข้าหากันได้อะ
ก็ พี่ดูหน้าดิครับ
เอานี่เราต้องทำการบ้านเรื่องหนุ่มบางมดเพิ่มขึ้นไหมต้องไปสถานที่จริงเลยไหม
แอบไป
ใช่
เอ
มา
ใช่ครับ
ไปมา
า
ศึกษาเอาแล้วด้วย
แล้วไปมาแล้วศึกษาศึกษา
ใช่
ก็ก็ดูคลิปดูคลิปวิดีโอที่เขาแบบมีประมูลอะไร
อ่า
อ่า
กันอย่างเงี้ยครับใช่เราก็แบบศึกษาอยู่ครับใช่
อ่า
ครับ
เขา service เรายังไงฮะหนุ่มบาร์โฮส
ก็ดูแลดีครับ take care ดีครับผม
อ่าดูแลดิ ดูแลเหมือนลูกค้าคนอื่นๆปะ
อาจจะพิเศษมาหน่อย
อ่า
สีชงให้อ่ะ
เออ
ส่งให้
ใช่แต่ว่าความยากของคู่เราจะเป็นเพราะว่าเราสองคนมาเล่นวายกันครั้งแรกเรื่องแรกเลยไม่เคยเล่นวายมาก่อน
อ่า อืม
ก็อาจจะมีเอ่อหลายอย่างที่ต้องปรับจูนกัน
ตื่นเต้น
อืม
เอ่อจริงๆก่อนถ่าย pilot ตื่นเต้นมาก
อ่า
ครับ
เราตื่นเต้นมากแต่ว่าพอเวิร์กช็อปกับพี่ก๊อฟแล้วเออมันทำให้เออความกังวลในใจมันน้อยลง
อ่า
อืม
คู่คู่เราแซ่บหรือเดือดอ่ะ
โอ้จะบอกว่าเป็นเป็นเป็นความแซ่บที่ผสมน้ำตาแล้วกันนะ
อยู่ในโหมดไหน
ใช่
ครับ
อ่ามีดราม่า
มีดราม่า
ใช่ใช่
ด้วย
ใช่ใช่
ครับ อาจจะแบบคลุกน้ำตานิดหน่อย แต่ถ้าแบบแซบเลยเผ็ดเลยนี่ฝั่งนู้นเลย
เฮ้ย
ฝั่งนี้เลยนี่ส่งไม้ต่อเลย
ส่งอย่างนี้เลย
อันนี้คือตัวแทนของหมวดแซ่บ
ครับ
ครับ
อ่า
อ่ะแนะนำตัวก่อนบทอะไรยังไง
เอ่อผมต้าครับเล่นเป็นดินดินครับ
อ่าติดติดเป็นไงฮะลูกบทตัวละคร
ดินดินก็จะเป็นเป็นนักร้องกลางคืน เป็นคนที่เอ่อฐานะที่บ้านไม่ค่อยดีเราเราเลยได้มารู้จักกับตะวัน คนที่เป็นเจ้าของร้านกาแฟ
มาทำงานอยู่ในร้านเขาไง
ใช่
ก็เลยปิ๊งกัน
ประมาณนั้นครับ
ทำไปทำมาใช่ไหม
ทำไปทำมาทำกาแฟอยู่ดีเอ้ยไปทำกันเองได้ยังไงก็ไม่รู้เอ้ย
ได้เป็นเจ้าของคนหนึ่ง ครับผมอาร์ตครับรับบทเป็นตะวันครับผมตะวันก็จะเป็นเอ่อนักบินเก่าครับผมที่ออกมาเปิดร้านคาเฟ่เป็นของตัวเอง
บินโดรน
บินโดรน
ไม่ใช่เลย ซึ่งบอกว่าเออสามหนุ่มนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะครับอ่าพี่พี่พี่นับหนึ่งนะครับ
พี่นับหนึ่ง
สกาย
สกาย
ตะวันแล้วก็สกาย
สกาย อันนี้ก็เป็นสามพี่น้องที่อยู่บ้านเดียวกันครับ แล้วก็มีแม่ที่คอยดูแลสามพี่น้องคนนี้อยู่ครับ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆครับ แล้วก็ไงของเราต่อคู่เราอะความสัมพันธ์อะยังไง
ความสัมพันธ์คู่นี้
มันยังไง
ก็ก็จะเป็นแบบแซบๆ จะมีความสดใส มีความแบบขี้เล่นกันอะไรอย่างงี้
สดใส
สดใส
แน่ใจว่าสดใสเหรอ
มันก็มีก็
ก็ก็มีแหละก็มีแหละ
ก็สด
ความหมายความหมายสดใสคือตา
สด ใส
ตาแบบลุกวาวอ่ะ
ตาสว่างครับผม
อ่าแบบสดๆเลยอะไรเงี้ย
อืมคู่คู่เราดิบอกยากเหมือนกันเอาจริงนะ
Outdoor เยอะ outdoor เยอะ
เออใช่แบบว่า
ปั่นจักรยานปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปถ่ายเนี่ยมันอยู่ outdoor
ใช่แบบแดดแรงๆ
คาเฟ่แบบว่า outdoor อะไร
ผมว่าหัวใจสาววายน่าจะนุบนับแล้วก็ตื่นเต้นกับกับคู่เขา
ประมาณนั้น
นี่ผม spoil ไปนิดนึงแล้วเนี่ย
อ่า
เอาดอยยังไงให้รักกันไง
อ๋อไปปั่นจักรยานครับ
พอเห็นบรรยากาศดีๆ มันก็เลยแบบว่ารักกันได้ไง
แต่ว่าจักรยานมันเสียเหงื่อเนาะ
ใช่ครับ
ต้องมีซับเหงื่อซับอะไรกันบ้าง
อ๋อใช่ครับใช่
ก็มีบ้างครับ
แต่ว่าคู่นี้เขาจะเกี่ยวกาดกันหน่อย
อ่า
เกี่ยวกาดจนแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
เป็นบ่อกเกิดของความรักอ่า
ประมาณนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
ตบจูบ
ตบจูบ feel นั้น
เฮ้ยเลยเหรอตบจูบเลยเหรอ
ต่อยจูบเลย
ต่อยเลยเราก็โหดกันเกิน
ใช่
ดีนะไม่ลากเข้าถ้ำด้วย
พูดถึงความสำเร็จของ pilot หน่อยค่ะ เราปล่อยมาตอนนี้แบบมันกำลังจะล้านวิวแล้ว
โอ้
มีโอกาสได้ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
happy ไหมตี
happy ครับ
happy
ก็เห็นออกมาแล้วเรื่องราวดีภาพสวยงามครับ แล้วก็แฟนๆชื่นชอบ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่พวกเราแบบไปทำงานถ่าย pilot สองวันเนาะก็รู้สึกว่าแบบเออดีที่เราได้ทำทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ทุกคนแล้วทุกคนชอบ
แต่จริงๆมันก็เป็นสองสองมุมนะฮะ อีกอย่างก็คือโอเคเราเราก็ได้ปล่อย pilot เป็นตัวอย่างออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ดู feedback ของทุกคนนะครับว่ามี feedback เป็นยังไง
จะเป็นยังไงอยากจะทิศทาง
feedback เนี่ยเป็นเอ้ย pilot เนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างจริงๆ ซึ่งทุกอย่างทุก feedback ที่กลับมาเนี่ยเราจะไปทำให้มันดีที่สุดดีกว่านั้นอะไรที่เราแก้ได้เราจะแก้แล้วก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับในงานของจริงครับ
ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เปิดกล้องยังคะลูก
ตอนนี้
กำลังละ
กำลังจะเปิดแล้วครับเดือนหน้าเปิด
ครับ
ปีนี้จะได้ดูกันใช่ไหมคะ
น่าจะเป็น
ปลายปี
น่า
ปีหน้า
น่า
ปีหน้า
ไม่ประมาณปีหน้าครับ
ครับ
ถ้าถ้าไม่ใช่
ไม่ใช่
ถ้าไม่ไม่แน่ใจ
ปลายปีก็ปีหน้า
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้ ไม่แน่อาจจะอาจจะได้ดูเร็วกว่านั้น ก็ต้องรอดูต้องรอดูประกาศในเพจ
อ่าเราติดตามครับ
อ่างั้นฝากเลยครับสำหรับเรื่องนี้ให้แฟนคลับติดตามทางช่องทางไหนอะไรยังไง
ฝากเลยไม่เนี่ยแหละ
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง
อ่ะ
เอออ่ะปิด
อ่ะโอเคครับ
ครับ
นะครับผมก็อันนี้ หก คนนี้เรานะฮะจริงๆก็มีนักแสดงอีกหลายคนนะครับ ก็มาจากซีรีส์เรื่อง Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักนะครับ ตามชื่อเรื่องเลยครับบางคนจะบอกว่าเฮ้ยเป็นซีรีส์กีฬาหรือเปล่าไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ เป็นแบบซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว เป็นเรื่องโรแมนติกดราม่าแซ่บเผ็ดร้อนแล้วก็ผมรับปากเลยครับว่าอะไรก็ตามที่ทุกคนอยากจะได้เห็น จะได้เห็นในเรื่องนี้นะฮะ
อย่างนะเขาอยากเห็นเยอะนะ
มันต้องมีเวอร์
พี่พี่เขาอยากเห็นเยอะนะ
มัน
มันแน่ใจนะ
มันต้องมีเวอร์ชัน uncut ป่ะ
เอ้ย
ผมว่าผมว่าต้องมีอ่ะหมายถึงว่าแบบมันที่ถ่ายไปก็เดือดอยู่นะ
อ่าแต่คนที่จะ uncut ได้ดีก็คือ
คู่คุณก็ใช่ย่อยคู่คุณ
เอ้ย
ก็ใช่ย่อย
ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเราทั้ง
ครับ
หก คนแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องทุกคนตั้งใจกันมากครับรูปเรื่องนี้ต้องบอกว่าทุ่มหมดหน้าตักแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยครับ
ครับ
Love Like a Bike ปั่นไปถึงรักครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ